สวัสดีครับ ต้าจาก TAmemo channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของ CodeKata Ep 2 แล้ว สำหรับช่วงของ CodeKata เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เรานำโจทย์การเขียนโปรแกรมต่างๆ ง่ายบ้าง ยากบ้างสลับกันไป มาฝึกเขียนเพื่อพัฒนา skill ในการเขียนโค้ดของเรากัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สำหรับโจทย์ของวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Shuffle the Array โดยโจทย์เนี่ยจะกำหนด array ชื่อว่า num มาให้นะครับ 1 ตัว มีความยาว 2n ในรูปแบบของ x 1 x 2 x 3ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง x ตัวที่ n นะครับ แล้วก็เป็น y 1 y 2 y 3ไล่ไปเรื่อยๆ เหมือนกันจนถึง y ตัวที่ n แปลง่ายๆก็คือแบ่ง array ออกเป็นครึ่งแรก n ตัว แล้วก็ครึ่งหลังอีก n ตัวนั่นเอง โดยโจทย์บอกว่าให้เราเปลี่ยน array ตัวนี้ให้อยู่ในรูปแบบตัวใหม่ โดยรูปแบบใหม่ที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการเป็น x 1 y 1 x 2 y 2ก็คือจับแต่ละตัวเนี่ยมาสลับที่กันจนถึง x ตัวที่ n y ตัวที่ n นั่นเองนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าเรามี array เป็น a b c d e f อย่างเงี้ย6ตัว ทั้งหมดเนี่ยมันยาว 2n เนาะ ครึ่งหนึ่งมันก็จะยาว n ตัว โดยมีตรงกลางเนี่ยเป็น middle สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือเขาต้องการจะให้เราหยิบตัวแรกของครึ่งแรก แล้วก็ตัวแรกของครึ่งหลังเนี่ยมาต่อกันก่อน จากนั้นก็จะเป็นตัวที่ 2 ของครึ่งแรก และตัวที่ 2 ของครึ่งหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของครึ่งแรกและตัวสุดท้ายของครึ่งหลังเอามาต่อแบบสลับกันนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วถ้าโจทย์ต้องการแบบนี้เราจะเขียนโค้ดยังไง โดยอันนี้มี example อยู่ 3 ตัวนะครับ เราลองดู example 1 ก่อน example 1 เนี่ยมี 1 2 3 10 20 30 ให้มา โดยบอกว่า n เนี่ยเป็น 3 ก็คือครึ่งหนึ่งมันเป็น 3 นั่นเอง อันนี้เตรียมฟังก์ชันเป็น solution ไว้แล้ว วันนี้ใช้ Python เหมือนเดิมนะครับ เตรียม answer เป็น list empty list ไว้ก่อนนะครับ ใน Python เนี่ยเราไม่เรียกว่า array เนาะ เราจะเรียกว่า list แต่จริงๆ มันก็คิดคล้ายๆกัน เอาละวิธีคิดแบบง่ายๆ ก็คือ เขาจะให้เราเอาครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมาสลับกัน เราลองทำแบบง่ายๆดูก่อนก็คือ เอาครึ่งแรกมาให้ได้ก่อน อันนี้ก็ไม่ยากนะ วน loop ธรรมดา int range เขาให้ n มาแล้ว n เนี่ยคือความยาวของครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ดังนั้นเราบอกว่าเลยว่าวิ่งตั้งแต่ 0 ถึง n แบบนี้นะครับ แล้วก็ answer.append ใส่ตัว num ตัวที่ i ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันดูก่อน อ่ะแน่นอนว่ามันยังไม่ถูกหรอกเพราะว่าครึ่งหลังยังไม่มา แต่ตอนนี้เราได้ครึ่งแรกแล้วเป็น 1 2 3 ตัวที่ 2 ก็เป็น 2 5 1 ครึ่งแรกถูกต้อง เราลองมาวิเคราะห์ต่อว่าแล้วเราจะเอาครึ่งหลังมาสลับกับครึ่งแรกยังไง ก็จริงๆ พอเราใส่ 1 ลงไปเนี่ย จริง ๆ ตัวต่อไปเรารู้แล้วว่ามันต้องเป็นเลข 10 เราใส่ 2 ปุ๊บ ตัวต่อไปก็ต้องเป็น 20 เลยทันที ใส่ 3 ตัวถัดไปก็ต้องเป็น 30 เลย นั่นแปลว่า พอเราใส่ตัวแรกลงไปเนี่ย ตัวถัดไปเนี่ย มันจะอยู่ห่างกัน 3 ตัวก็คือห่างกัน n ตัวพอดี เช่น ถ้าใส่ตัวที่ 1 ลงไป วิ่งไปดูอีก 3 ตัวข้างหน้าก็คือต้องใส่เลข 10 ลงไปเลย ถ้าเราใส่ 2 ปุ๊บ วิ่งไปดูอีก 3 ตัวข้างหน้าก็คือใส่ 20 ลงไปเลยแบบนี้นะครับ ก็แปลว่านอกจาก append ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เราจะต้อง append อีกตัวหนึ่งคือตัวที่ i แล้วกระโดดต่อไปอีก n ตัวนั่นเองแบบนี้นะครับ คือใส่ตัวแรกปุ๊บก็ใส่ครึ่งหลังต่อไปได้เลยคู่กับมัน ลองรันดูอีกทีนึง โอเค ก็จะได้ออกมาเป็น 10 2 1 10 2 20 3 30 เรียบร้อยแล้ว ตัวที่ 2 เป็น 2 3 5 4 1 7 ซึ่งถูกต้องตามที่ example ให้มานะครับ ทีนี้แน่นอนการเขียนโจทย์อะไรพวกนี้มันไม่ได้มี solution เดียวนะครับ อันนี้ให้เป็น solution ที่ 1 ไปก่อนแล้วกัน แบบนี้ เราลองมาหา solution ที่ 2 ดูซิว่ามันมี solution ที่ทำได้มากกว่า 1 ไหม ใส่ num แล้วก็ n ไปเหมือนเดิมนะครับ answer เท่ากับตัว list ว่างไปก่อน แล้วก็ return answer ไปก่อนแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปใช้เขียนวิธีที่ 2 เนี่ย อาจจะขอพูดเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าการ zip นะครับสำหรับใครยังไม่รู้ว่าฟังก์ชัน zip ทำงานยังไงนะครับ ฟังก์ชัน zip เนี่ยมันจะรับ list ไป 2 ตัว สมมติว่าเป็น 1 2 3 และ 10 20 30 แบบนี้ครับ รับไป 2 ตัว และมันจะเอา 2 ตัวนี้ไป zip กัน ความหมายของคำว่าเอาไป zip กันเนี่ยก็คือ เอาตัวที่ 1 ของชุดแรกเนี่ยของข้อมูลชุด 2 ตัวเนี่ยมาจับคู่รวมกัน เอาตัวที่ 2 มาจับคู่รวมกัน เอาตัวที่ 3 มาจับคู่รวมกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือความหมายของคำว่า zip ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาข้อมูลเนี่ย list ครึ่งแรกกับ list ครึ่งหลังมา zip กันได้เนี่ยก็แทบจะเป็นคำตอบแล้วและสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือ เราก็จับ 1 กับ 10 ออกมาแบบนี้มาใส่เข้าไปใน list คำตอบ แล้วก็หยิบ 2 20 ออกมา หยิบ 3 และ 30 ออกมา แค่นี้ก็จะได้คำตอบแล้ว ดังนั้นถ้าเรารู้ว่า zip ทำงานยังไงเนี่ยข้อนี้อาจจะใช้ zip ในการแก้ปัญหาก็ได้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เผื่อใครอยากเห็นว่าฟังก์ชัน sieve มันทำงานยังไง Python เนี่ยจะมีฟังก์ชัน sieve ให้อยู่แล้ว เช่น 1 2 3 บอกว่าจะเอามาจับคู่กับ 10 20 30 แบบนี้นะครับ ถ้ากด run เลยตอนนี้มันจะออกมาเป็น sealed object ซึ่งเราจะไม่เห็นค่านะครับ ถ้าอยากให้เห็นค่าเนี่ย ให้ใส่คำว่า list คือแปลงมันเป็น list อีกทีหนึ่งด้วย enter อีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่า 1 กับ 10 ตัวแรกกับตัวแรกของชุดแรกกับชุดที่2เนี่ยมาจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะครับ 2 20 3 30 ทีนี้ถ้ามันมีมากกว่า 1 ตัวมากกว่า 2 คู่ล่ะทำยังไง มีเพิ่มมาอีก เช่นอาจจะเป็น100 200 300 แบบนี้นะครับ มันก็จะเอาตัวแรกของทุกตัวเนี่ยมาจับคู่กันแบบนี้เป็นต้น ทีนี้สำหรับฟังก์ชัน sieve เนี่ย ถ้ามีขนาดที่ไม่เท่ากันล่ะ เช่นตัวแรกเนี่ยอาจจะเป็น 1 2 3 4 5 เลยก็ได้ แต่ตัวที่2เนี่ยเป็น 10 20 30 มีแค่นี้คำตอบก็คือ 4 กับ 5 เนี่ยจะไม่ถูกเอามารวมในคำตอบนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะจับคู่ของมันอะไรแล้ว อันหลังมันหมดไปแล้ว โอเค พอเราทำแบบนี้ได้ พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้มาวนลูปนะครับ in sieve sieve อะไรเอ่ย เราต้องแบ่งครึ่งแรกใช่ไหม แล้วก็แบ่งเป็นครึ่งหลัง เอาครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมา sieve ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็น num ครึ่งแรกนะครับ เราก็จะใช้การ sublist โดยการบอกว่าเริ่มตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตำแหน่งที่ n จริงๆบอกเขียนว่าตำแหน่งที่ n เนี่ยก็คือน้อยกว่า n เนาะ แล้วก็ครึ่งหลัง num เริ่มตั้งแต่ n ไปจนถึงท้ายสุดเลยนะครับ แบบนี้ สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาทีละ2ตัวก็คือออกมาเป็นคู่ของ 1 กับ 10 ออกมาเป็นคู่ของ 2 กับ 20 แบบนี้ ดังนั้นตรงนี้ขอตั้งชื่อตัวแปรว่า pair แล้วกันสำหรับใครที่ยังจำไม่ได้ว่า sublist ใน Python ทำยังไงนะครับ ลองกลับไปดูใน EP 1 ได้นะ มีอธิบายไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค พอเราได้ pair มาแล้วเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าเราต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปใน answer ใช่ไหม ถ้าเราเขียนเหมือนเดิม เราก็จะเขียนว่า answer.append pair ลงไปแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองรันดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ารันแบบนี้จะได้อะไรออกมา ก็จะเห็นว่าคำตอบมันเกือบถูกแล้วก็คือเป็น 1 10 2 20 3 30 แต่ว่ามันดันมี tuple ครอบอยู่ นั่นเป็นเพราะว่า pair เนี่ยมันออกมาเป็นคู่นะครับ เราใช้ append ไม่ได้ append เนี่ยมันใส่ทีละตัว อันนี้มันออกมา 2 ตัวใส่ไม่ได้ วิธีการแก้แบบง่ายๆก็คือ ถ้ามันออกมา 2 ตัวเราก็บอกว่างั้น append ทีละตัวแล้วกัน pair ตัวที่ 0 กับ pair ตัวที่ 1 ก็คือเอาตัวแรกใส่ลงไปก่อน เอา 1 ใส่ลงไปก่อน แล้วก็เอา 10 ใส่ลงไปอีกทีหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นในนี้แหละ ใส่ 1 ใส่ 10 ใส่ 2 ใส่ 20 ใส่ 3 ใส่ 30 ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใครไม่ชอบท่านี้ก็คือ เอ้ยมันต้องมาเขียน 2 ครั้งอยู่ดีเหรอ มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม ก็อาจจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Extend แทนก็ได้นะครับ extend เนี่ยมันจะรับค่าไปหลาย ๆ ค่า แล้ว extend ก็คือ append ใส่ลงไปดีทีเดียวเลย ความหมายก็คือ extend เนี่ยมันคือ append หลาย ๆ ครั้งนั่นเอง รันดูอีกทีหนึ่งก็จะได้ค่าแบบนี้ออกมานะครับ เหมือนเดิมถูกต้องเรียบร้อย สามารถใช้ zip ในการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ได้นะ เอาละแต่ว่าก่อนจะจบลงไปสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เรามีโจทย์โบนัสพิเศษเพิ่มให้ 1 ข้อนะครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยมันดันไม่ได้บอกว่าความยาวของ list เนี่ยมันมาเป็น 2n ก็คือมันไม่ได้บอกเลยเลยว่ามีกี่ n แต่มันบอก n มานะครับ เช่นเคสเนี้ยมันอาจจะบอกว่า n เนี่ยมีขนาด 2 ตัว เราจะต้องมาคิดเองว่า อ๋อ มันมี 2 ตัวใช่ไหม แต่ว่าขนาด Data ของเราเนี่ยมันยาวทั้งหมด 6 ตัว แปลว่าเราจะต้องแบ่งทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มเองด้วยตัวเองนะครับ แบบนี้ สมมุติว่าข้อมูลมาเป็น A B C D E F เนี่ย ถ้าเขากำหนด n เป็น 2 มา นั่นแปลว่าเราจะต้องกรุ๊ปเองว่าเนี่ยคือชุดที่ 1 นี่คือกรุ๊ป1นะ แล้วก็นี่คือกรุ๊ปที่ 2 แล้วก็นี่คือกรุ๊ปที่ 3 เวลาดึงเนี่ยเราก็ต้องดึงว่าโอเคเอา A มาก่อน เพราะมาจากกรุ๊ปแรก แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น C จากกรุ๊ปที่ 2 แล้วก็เป็น E จากกรุ๊ปที่ 3 นะครับ จากนั้นเราก็ย้อนกลับมาใหม่ก็คือ มาเริ่มที่ B ของกรุ๊ปที่ 1 ก่อน แล้วก็ D ของกรุ๊ปที่ 2 แล้วก็ไปจบที่ F ของกรุ๊ปที่ 3 นั่นเอง ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเราจะเขียนโค้ดยังไงดี กลับมาที่โจทย์ของเรานะครับ เหมือนเดิมเราอาจจะเริ่มตั้งแต่เริ่มโดยการเอาตัวแรก เอาตัวของกรุ๊ปแรกให้เสร็จซะก่อน ก็เหมือนเดิม range 0 จนถึง n ใช่ไหม array dot append nums ตัวที่ i นะครับ แบบนี้ อ่ะ ไหนลองรันดูซิ ได้ 1 กับ 2 นะครับ โอเค ถูกต้อง ทีนี้ถ้าเราจำได้ว่าตอนแรกที่มันมีแบ่งครึ่งหน้ากับครึ่งหลังเนี่ย เราสามารถกำหนดไปได้เลยว่ามันคือการบวก n เนาะ เพราะว่าเรารู้จำนวนแน่นอนว่ามันมีแค่ครึ่งหน้ากับครึ่งหลัง แต่ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่ามันมีกี่กลุ่มนะครับ เช่นถ้าเขียนเป็นแบบนี้ มันก็จะได้1 10 2 20 ซึ่งถูกต้อง แต่ 100 กับ 200 ไม่มา เพราะว่าเราเขียนแบบฝังไปเลยว่า ฉันต้องการแค่ 2 ตัว งั้นบางคนก็บอกว่า งั้นเราเขียนแบบนี้ได้ไหม ก็คือ copy ไปอีกอะแล้วก็มันเป็น n ใช่ไหม บวกอีก n แล้วกัน กระเถิบไปอีก 1 ตัว แบบนี้นะครับไหนลองรันดูซิ โอเค จริงๆ แบบนี้ก็ work เนาะก็คือได้ 1 10 100 ตัวแรกของแต่ละกรุ๊ปมาก่อนเลย แล้วก็เป็นตัวที่ 2 ของแต่ละกรุ๊ป ปัญหาก็คือแล้วถ้ามันไม่ใช่ 3กรุ๊ปล่ะ มันอาจจะออกมาเป็น 4กรุ๊ป5กรุ๊ปอย่างเงี้ย โค้ดนี้ของเราก็จะใช้ไม่ได้เนาะ แปลว่าเราโค้ดตรงนี้ของเราจะมีการ append กี่ครั้งใน 1 รอบเนี่ย มันขึ้นกับว่าเราแบ่งกรุ๊ปได้กี่กรุ๊ป ดังนั้นเราจะต้องคิดมาก่อนว่า โอเคจำนวนกรุ๊ปทั้งหมด จะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือเอาจำนวนตัวทั้งหมดเนี่ย เช่นเคสเนี้ยก็คือ 6 ตัวนะครับ ไปหารใช้หาร 2 ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะปัดให้มันเป็น int ถ้าใช้หารตัวเดียวเนี่ย ใช้ตัวเดียวแบบเนี้ย มันจะออกมาเป็น floating point ก็คือติดจุดทศนิยม เราต้องการปัดมันเป็น integer เราใช้หาร 2 ตัวใน Python นะครับ ในภาษาอื่นส่วนใหญ่ที่เป็นภาษาตระกูล C C Family อ่ะ ใช้หารตัวเดียวก็จะออกมาเป็น int แหละ แต่ว่าใน Python ถ้าใช้หารออกมาเป็น float นะครับ เราก็จะได้แล้วว่ามีทั้งหมดเท่านี้กรุ๊ป แทนที่ว่าเราจะเขียนแบบนี้ เราก็จะไม่เขียนแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็น loop แทน อาจจะใช้ for j in range ตั้งแต่ 0 จนถึงกรุ๊ปแบบนี้แทนนะครับ ปัญหาก็คือตรงนี้ที่เราเคยเขียนแบบ 3 ตัวเนี่ย มันก็จะหายไปเหลือตัวเดียวเพราะเราโยนให้ loop ไปจัดการแล้วเนาะ แต่เราจะอ้าง index ตัวไหนดี ถ้าเราลองดูก็คือตัวแรกเนี่ยมันเป็นเริ่มที่ i เลย แล้วตัวต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นบวก n ตัวต่อไปก็จะเป็นบวก n บวก n ถ้ามีกรุ๊ปหนึ่งมันก็จะกลายเป็น i บวก n บวก n บวก n ก็คือ 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวไปเรื่อยๆนะครับ พอเรารู้ว่ามันเป็นการบวกไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆ ตรงเนี้ยเราอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ว่า ตรงเนี้ยมันคือ 0n ใช่ไหม 0n ส่วนตรงเนี้ยมันคือโทษครับ ตรงเนี้ยมันคือ 1n ส่วนตรงเนี้ยมันคือ 2n ถ้ามีต่อไปอีกก็เป็น 3n 4n ไล่ไปเรื่อยๆ หรือเราจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าจริงๆ ที่มันเขียนว่า i เนี่ยมันคือ 0n เริ่มที่ 0n ก็คือไม่มี n เลย n คูณ0นะครับ คิดแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เรามีตัวแปร j ไว้แล้ว เอาไว้นับตรงนี้ เราก็เขียนไปเลยว่ามันคือ j คูณ n นั่นเอง เพราะว่า j เนี่ยก็จะเริ่มรอบแรกที่ 0 แล้วก็ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ รอบแรกก็จะเป็น i แล้วก็บวก0เนาะ ก็คือ i เลยตำแหน่งแรกเลย รอบต่อไป j เป็น 1 มันก็จะเอา i บวกตำแหน่งที่1คูณ n ก็คือกระโดดไป n ตัวครั้งแรก รอบต่อไป j เป็น 2 มันก็จะเอา n คูณ 2 ก็คือกระโดด เมื่อกี้กระโดดครั้งแรกไป 10 กระโดดครั้งต่อไปมันก็จะกลายเป็น 100 พอดีนะครับ แบบนี้ อ่ะ run อีกรอบหนึ่งโอเค ได้แล้วเรียบร้อย ไหนลองอีกข้อหนึ่งอีกอันหนึ่งสิ สมมุติว่าเรามีตัวเลขต่อไปอีกเป็นอะไรดี อ่ะสมมติเป็น 8 กับ 9 แล้วกัน แบ่งกรุ๊ปละ 2 เหมือนเดิมนะครับ run ปุ๊บ เนี่ยแบบนี้ก็จะได้ 1 10 100 แล้วก็ไปหยิบ 8 มาเห็นไหมเลขอาจจะไม่ต่อกันหน่อยนะ <laughs> อันนี้ random เลขขึ้นมา แล้วก็ชุดที่ 2 ก็คือ 2 20 200 แล้วก็ 9 ต่อกันแบบนี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือแล้วถ้าสมมุติว่าเคสเนี้ยเลขมันหายไปตัวหนึ่งล่ะ หรือเลขมันไม่เต็มกรุ๊ปเช่น เราลบเลข 9 ทิ้งไปอย่างนี้นะครับ กด run ปุ๊บ อ่ะ เลข 9 หายไปเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราหารเนี่ย ตรงเนี้ยมันนับจำนวนได้เท่าไหร่ก็ตาม เวลามันหารปุ๊บ ตัวเศษมันปัดทิ้ง ดังนั้นมันก็เลยจะไม่รู้ว่าเลข 8 เนี่ย มีตัวตนอยู่เผื่อไม่เข้าใจ สมมุติว่าเราเอาตัวเนี้ย มาหาจำนวนซิ len ใช่ไหม len ได้ 7 นะครับ ถ้าเรา 7 ไปหารด้วย 2 ก็คือแบ่งกรุ๊ปละ 2 มันจะได้ 3 นะครับ คือจริงๆเนี่ย 7 หาร 2 มันได้ 3.5 ก็คือมีอยู่กรุ๊ปกับมีอยู่ 3 กรุ๊ปกับอีกครึ่งกรุ๊ปคือไม่เต็มนั่นเอง แต่เราดันหารแล้วปัดเป็นตัวเลข integer นะครับ ตัวจุด5มันก็เลยหายไป มันก็เลยมองว่ามีแค่ 3 กรุ๊ปเท่านั้นเอง ทีนี้เราจะแก้กรณีนี้ยังไงดีก็วิธีการแก้ก็คือตอนนี้เราต้องการใช้ 3.5 แล้ว เพราะว่าถ้ามีเศษเนี่ย เราจะถือว่ามันไม่ใช่ 3.5 กรุ๊ป มันคือ 4 กรุ๊ปเลย แค่กรุ๊ปสุดท้ายเนี่ยมันไม่เต็มแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นหารออกมาเป็น 3.5 ปุ๊บ เราต้องทำการปัดขึ้นนะครับสำหรับการปัดขึ้นใน Python เนี่ย เราจะใช้คำสั่ง import ceiling ceiling เข้ามานะครับ มันคือคำสั่งการปัดขึ้น เราก็เอามาครอบตรงนี้ นี่ คือคำนวณเสร็จเรียบร้อย ถ้าได้ 3.5 เนี่ยให้ปัดขึ้น เช่น แบบนี้ซึ่งน่าจะ error เพราะว่าใน command ยังไม่ได้ import นะครับ ต้อง import ด้วย import มา แล้วก็รันอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะปัดขึ้นเป็น 4 เราก็จะรู้แล้ว โอเค มันเป็น 4 กรุ๊ป แต่พอมาได้ 4 กรุ๊ปปุ๊บ รันรอบนี้มีปัญหาแน่นอน มันบอกว่า list index out of range out of range เพราะว่าตอนที่มันพยายามดึงตัวที่ 9 เนี่ย ตัวที่เมื่อกี้เป็นเลข 9 นะครับ ก็คือตัวที่อยู่ถัดจาก 8 เนี่ย มันไม่มีไปแล้วอะ่ะ มันก็เลยขึ้นว่า list index out of range นะครับ ดังนั้นการที่เราจะ access ตัว array ตัวเนี้ย เราต้องทำให้ชัวร์ก่อนว่ามันมี index ตัวนี้อยู่จริง โดยการเช็ค if เข้าไปว่า index ตัวเนี้ยน้อยกว่า len ของ num หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่าก็คือช่องตรงนั้นอะมีอยู่สามารถหยิบมาใช้ได้ครับ รันอีกทีสิ นี่เราก็จะได้ 1 10 108 เห็นไหมได้ 8 มาด้วย แต่รอบที่2เนี่ยก็คือ 2 20 200 แต่เราลบเลข 9 ไปแล้ว มันก็เลยไม่มีเลข 9 นะครับ เอามาแค่เท่าที่ได้นะครับ โอเค ก็จบแล้วสำหรับโจทย์Shuffle the Array นะครับ แล้วก็แถมโจทย์พิเศษเป็นโบนัสเพิ่มให้อีกนิดนึงด้วยครับ
หากชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้ เราจะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีก และอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAmemo Channel นะครับ